ลูกพี่รถพี่ไฟไหม้อะ
โอ้ยช่วยกันดับเร็วช่วยกันดับ
ทางก็พี่ระเบิดแล้ว เฮ้ยอะไรยำมึงกล้าแย่งแฟนกูอีกไหมฮะ
รสชาติหัวใจหนุ่มสาว ถ้าอยากจะได้รักต้องซิ่ง ซิ่งรถ ซิ่งรัก แล้วซิ่งหักหน้านักเลง นักซิ่ง นักรัก นักเลง
ถ้าเธอไม่ใช่น้องมัน และเธอไม่ใช่แฟนมันแล้วก็ฉันฆ่าพวกเธอแน่เลย
ทะเลาะภาษาอะไรวะฮะเสือกชนมาได้เนี่ยมึงบ้าเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำกูทำไมอ่ะ
ฮะ ชนรถแกเหรอแกขับรถภาษาอะไรอ่ะมาขวางทางแบบเนี้ย
ม่อโซชง จางเซียโย หลีลีเจิน นักซิ่ง นักรัก นักเลง
มันสายไปซะแล้ว เรื่องของเราเป็นไปไม่ได้หรอก
เมื่อก่อนผมไม่เอาไหนตอนนี้ทำงานแล้วผมก็หนีหน้าผมอีกคุณจงใจหลอกผมอย่างนั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุด
ทำไมล่ะมาแย่งแฟนผมไปอ่ะ
แกมันโง่เองต่างหากอะ
ว่าผมอีกแล้วเหรอฮะผมทำไม่เคยถูกเลยสักครั้งหนึ่งอ่ะผมไปตามทางผมดีกว่า
อย่านะ ปล่อยฉัน ปล่อย
นักซิ่ง นักรัก นักเลง ซิ่งมัน สนุกรักหัก